บทที่ ยี่สิบเก้า บาดแผลร้ายแรง พวกนาย level up แล้วเหรอ ฝัน เลขที่ เอ็กซ์ สอง ทั้งสองสาวไม่ได้ level up แม้ว่าพวกเขาจะได้รับประสบการณ์ส่วนใหญ่แต่มันก็ถูกแยกออกจากกัน ถ้าฆ่าพวกนี้ได้อีกหลายตัวก็น่าจะดีฝัน ใช่แต่พวกมันก็ห่างกันพอสมควรเราเพิ่งเจอสองคนนี้หลังจากผ่านไปนานไอริสรินพยักหน้าว่าด้วยอัตรานี้พวกเขาแทบจะไม่สามารถเรียนได้ก่อนตกกลางคืน อืมลูน่าเอามีดเล่มนี้ไปถลกหนังหมีซะเรายังต้องการหนังอยู่ฝัน ไม่มีปัญหา ลูน่า ลูน่าหยิบมีดที่รินมอบให้เธอและไปทำงานกับหมีไอริสยังช่วยเธอด้วย ขณะที่พวกเขากำลังทำเช่นนั้นรินก็เดินไปที่หมีที่เขายิงเขาต้องการตรวจสอบบางอย่าง เมื่อเขายิงหมีเขาสังเกตเห็นว่าไม่มีสมองกระเซ็นนี่อาจหมายถึงสิ่งเดียวเท่านั้น รินก้มลงตรวจดูหัวหมี แน่นอนฉันเห็นแต่บาดแผลทางเข้าไม่มีทางออกดังนั้นแม้แต่ปืนรางนี้ก็ไม่สามารถเจาะกระโหลกได้ทั้งหมดแม้ว่า กระโหลกด้านนี้จะอ่อนแอกระสุนคงยังทำให้กระโหลกแตกเป็นเสี่ยงๆข้างในน่าสนใจเฮโซเฟีย projectile ของปืนเรลกันทำมาจากอะไร กระสุนปืนสำหรับสไนเปอร์หนักคือแกนนำที่มีการชุบเหล็กกล้าเหล็กมีแนวโน้มที่จะบิดงอหรือหลุดลอกออกเมื่อเจาะผ่านกระโหลกหมีและเนื่องจากมันเสียจุดไปจึงกระทบกับอีกด้านเท่านั้น ก็สมเหตุสมผลดีวัสดุเหล่านั้นแทบไม่ดีพอที่จะผ่านกระดูกหมีที่ผสมมานาไม่ต้องพูดถึงกระโหลกฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเริ่มศึกษาวัสดุใหม่ๆเมื่อลูน่าถลกหนังหมีตัวนี้ฉันจะดูกระสุน รินยืนขึ้นอย่างพอใจในที่สุดเขาก็รู้ขีดจำกัดของอาวุธของเขาและจุดที่จะเริ่มปรับปรุงถ้าเขาออกมาที่นี่พร้อมกับปืนดินปืนกระสุนคงจะกระดอนออกจากกระดูก ตอนนี้เขาแค่ต้องดูแลเด็กผู้หญิงและทักษะของพวกเธอ เฮสกาเลตฉันจะลองเดาดูว่าคุณได้รับค่าสถานะจากการกินสัตว์ที่แข็งแกร่งฉันถูกต้องไหมฝัน มากหรือน้อยไอริสหวานใจในเมื่อพวกเราไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อของพวกมันอย่างหรูหราทั้งหมดนี้ก็เป็นของคุณฉันจะโยนเนื้อใส่คลังของฉันแล้วคุณก็กินได้เมื่อเรากลับมา ตกลงและเมื่อเราอยู่ในหัวข้อดีว่าย่อยอาหารได้เร็วขึ้นหรือไม่และกระเพาะอาหารของคุณขยายเท่าไหร่กระเพาะของคุณขยายหรือไม่ รินถามไอริสโดยหวังว่าจะได้ไอเดียว่าเธอกินอาหารได้เร็วแค่ไหนมันจะช่วยได้เมื่อพวกเขาฆ่ามอนสเตอร์ที่ใหญ่กว่า การกลืนกินทำให้อาหารย่อยเร็วขึ้นมากจริงๆแล้วมันไม่ใช่การย่อยแบบปกติเหมือนกับการทำลายสิ่งที่อยู่ในท้องของฉันเนื้อสัตว์จากร้านอาหารเมื่อสองถึงสามวันก่อนถูกย่อยภายในเวลาไม่กี่นาทีกระเพาะที่ขยายออกของฉันยังเหมือนกระเพาะเชิงพื้นที่มากกว่าฉันสามารถใส่ขนาดกระเพาะปกติได้เกือบสิบเท่าไอริสอัญญประกาศคู่เยอะจังวันนี้จะกินหมีทั้งตัวได้ไม่มีปัญหาเหรอฝันอาจจะทั้งสองอย่างถ้าฉันเริ่มตอนนี้แต่ใช่คืนนี้ฉันจะกินหมีตัวนั้นให้ได้ไอริสก็ถ้าไม่เป็นอุปสรรคอยากกินบ้างตอนนี้ไหมด้วยเวลาที่ต้องใช้ในการถลกหนังพวกมันและค้นหามากขึ้นเพื่อต่อสู้เธอน่าจะผ่านไปได้เยอะฉันก็เช่นกันรู้ว่าคุณชอบสุกหรือดิบแต่คุณสามารถทำได้ฝันจริงเหรออืมฉันว่าฉันทำได้ปกติฉันทำอาหารเพราะมันไม่เละแต่ตั้งแต่ตอนนี้ฉันเดาว่าฉันกินมันดิบได้โอเคแปลงร่างด้วยฉันแน่ใจว่ามันง่ายกว่าฉันจะเอา skin จากลูน่าเมื่อเธอทำเสร็จ เมื่อรินให้แสงสีเขียวแก่เธอเพื่อเริ่มกินอาหารเธอก็กลายร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกและเริ่มเคี้ยวหมีที่ลูน่าเกือบจะถูกถลกหนังแล้วเธอไม่ยุ่งกับการปรุงเนื้อใดๆเลยและมีเลือดจำนวนมากที่หากเธอไม่ดื่มมันมันก็กระเด็นไปโดนขนของเธอ ถ้าตอนนี้ลูน่าทำแบบนั้นมันคงน่ากลัวกว่านี้เล็กน้อยเพราะเธอมีขนสีขาวแต่ไอริสมีขนสีดำสนิทซึ่งทำให้สีเลือดของมันโดดเด่นน้อยลงอันที่จริงใครๆก็พูดได้ว่ามันดูเป็นธรรมชาติราวกับว่าขนของเธอเป็นสีแดงเลือด ทักษะของเธออาจส่งผลต่อหลายอย่างเช่นรสชาติและความอยากอาหารเพื่อรองรับความจริงที่ว่าเธอจะกินหลายอย่างแต่ฉันสงสัยว่าเมนูของเธอจำกัดแค่เนื้อสัตว์หรือเปล่า รินไตร่ตรองว่าทักษะของไอริสอาจมีศักยภาพมากกว่าที่พวกเขาคิดหรือไม่เขาถามเธอในกรณีสกาเลตคุณเคยลองกินมากกว่าเนื้อสัตว์ไหมชอบกระดูกหรือสมองกระดูกเหรอไม่นะฉันไม่เคยลองแต่นั่นไม่ใช่อาหารจริงๆเหรอไม่จำเป็นสมองน่าจะเป็นที่ที่คุณจะได้รับเวทมนต์ของสัตว์ส่วนใหญ่และกระดูก อืมพวกมันมีไขกระดูกมันไม่เสียหายที่จะลองโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณได้รับค่าสถานะมากขึ้นจากมันเอาล่ะฉันจะกินเนื้อและลองกระดูก บางทีเราน่าจะลองกระดูกคืนนี้แต่ใช่ต้องแน่ใจว่าช่วยพวกมันได้แม้ว่าฉันจะไม่แน่ใจเกี่ยวกับสมองจริงๆตั้งแต่ฉันยิงพวกมันระหว่างที่พวกคุณทำอย่างนั้นฉันจะไปหาศัตรูเพิ่มอย่าได้ระวังในขณะที่ฉันไม่อยู่ตกลงไอริสโบกมือลาเขาด้วยเนื้อเต็มปากแล้วรินก็พุ่งออกไปไกลเพื่อตระเวนหาหมีเพิ่ม รับรองว่าหมีหายากจริงๆเพราะเขาต้องใช้เวลาอีกสามสิบนาทีในการหาแม้ว่าคราวนี้จะเป็นหมีสามตัวแทนที่จะเป็นสองตัว รินคุยกับลูน่าผ่านการเชื่อมต่อเพื่อรับการอัปเดตสถานะ พวกคุณเป็นอย่างไรบ้างฝัน ฉันเสร็จสิ้นการถลกหนังไอริสกำลังนั่งย่อยอาหารเธอสามารถกินเนื้อของหมีตัวเดียวได้จนหมดก่อนจะอิ่มในที่สุดเราได้ช่วยชีวิตกระดูกไว้เช่นกันลูน่าใช้ได้ฉันจะกลับไปหาพวกนาย รินพูดกับเธอและเริ่มเดินทางกลับเขาไม่ต้องกังวลว่าจะสูญเสียหมีไปเพราะเขามีโซเฟียสำหรับสิ่งนั้นเธอจำได้แน่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ไหนเหมือนมีแผนที่ในหัว เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการกลับไปยังจุดที่เก็บหนังเนื้อและกระดูกไว้ในช่องเก็บของพวกเขาทั้งหมดเริ่มเดินไปหาหมีเพื่อให้ไอริสมีเวลาย่อยอาหารมากขึ้น เนื่องจากท้องของคุณเป็นอวัยวะเชิงพื้นที่มันจึงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของคุณหรือไม่เช่นเดียวกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นฝัน ไม่มันทำงานเหมือนกับสินค้าคงคลังของคุณแต่ฉันก็ยังรู้ว่าฉันอิ่มเมื่อไหร่ไอริส เยี่ยมมากถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องกังวลว่าการแสดงของคุณจะได้รับผลกระทบคราวนี้มีหมีสามตัวแม้ว่าพวกมันจะไม่กินเหยื่อเหมือนครั้งก่อนฉันจะจับมันได้ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้นจากนั้นคุณทั้งคู่แต่ละคนจะเผชิญหน้ากันฉันจะสนับสนุนในขณะที่พวกคุณต่อสู้สิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่ส่งผลต่อกลยุทธ์คือองค์ประกอบที่พวกเขาเป็นอาจมีหลายองค์ประกอบดังนั้นเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้าพวกมันไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันคุณควรไปหามันอย่าให้พวกมันหายเราจะตามคุณให้ทันไอริสใช้ได้อัญญประกาศคู่รินรับข้อเสนอแนะของเธอและวิ่งไปหาหมี เขาวิ่งไปเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะพบหมีอีกครั้งแต่เมื่อรินมองดูพวกมันอย่างใกล้ชิดเขาก็สังเกตเห็นขนาดของหมี หนึ่งในนั้นค่อนข้างใหญ่กว่าวัยรุ่นเล็กน้อยน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะฉันจะไม่แปลกใจถ้ามันเกินระดับเจ็ดสิบด้วยดังนั้นมันจึงเป็นการต่อสู้แบบเดียวกับครั้งที่แล้วที่มีผู้ใหญ่เพิ่มเข้ามานี่อาจจะยากกว่าที่ฉันคิดไว้ทำนายฝันเห็นผู้ใหญ่กับลูกสองคนเขาเริ่มวางแผนว่าเขาจะจัดการกับมันอย่างไร ปัญหาเดียวคือเขาไม่รู้ว่ากระสุนของเขาจะทะลุกระโหลกนั้นได้หรือไม่แทบจะไม่สามารถเขาแค่ต้องสะสมมานาให้มากที่สุดเท่าที่กระสุนจะรับได้เขาน่าจะเก่งทางนั้นเดี๋ยวสาวๆจะต่อต้านวัยรุ่นในขณะที่เขาสามารถช่วยได้ เมื่อดรีมมองไปยังกลุ่มวัยรุ่นเขาเห็นว่าหนึ่งในนั้นดูแตกต่างออกไปสิ่งที่พวกเขาต่อสู้มาก่อนนั้นมีทั้งสีขาวและตอนนี้ผู้ใหญ่และวัยรุ่นหนึ่งคนก็เป็นคนผิวขาวเช่นกันแต่วัยรุ่นอีกคนเป็นสีน้ำตาล อาจเป็นธาตุดินในขณะที่คนอื่นเป็นอากาศมันน่าสนใจที่จะดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างดรีมรออยู่หลายนาทีก่อนที่สาวๆจะมาถึงก่อนที่พวกเขาจะเริ่มเข้าใกล้ดรีมบอกให้ลูน่าอยู่ข้างหลังเพื่อที่เขาจะได้ยิงก่อน ผมขอพาผู้ใหญ่ออกไปก่อนฉันคิดว่าฉันสามารถขึ้นไปถึงเบ้าตาได้แต่ฉันก็ยังต้องการมันอยู่ดี ขณะที่สาวๆอยู่ห่างออกไปสองสามร้อยเมตรดรีมก็เล็งเป้าหมาย เขาวางเส้นเล็งไว้ที่ตาผู้ใหญ่แม้ว่ามันจะขยับไปมาบ้างเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงต้องรอเวลาที่ดีที่สุดดรีมอยู่นิ่งๆนานกว่าหนึ่งนาทีจนในที่สุดหมีก็หันหน้ามาทางเขาเขาไม่พลาดโอกาสและยิง ดอกจัน ดี เอส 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 ดอกจัน ดอกจันตุ๊บดอกจัน กระสุนพุ่งตรงผ่านลูกตาและทำให้สมองของหมีกลายเป็นของเหลวมันตายก่อนที่จะตกลงพื้น และอย่างที่เขาคิดกระสุนไม่ได้ออกทางอีกด้านหนึ่งซึ่งหมายความว่าไม่สามารถเจาะทะลุกะโหลกได้แม้ว่าสิ่งนี้จะสมเหตุสมผลเมื่อดรีมเห็นการแจ้งเตือน น้อยกว่าคุณได้สังหาร Adult Air Level แปดสิบสี่แล้วมากกว่าน้อยกว่าคุณ level up แล้วมากกว่าน้อยกว่าคุณ level up แล้วมากกว่าฮะ ไม่แปลกใจเลยที่กระสุนไม่พุ่งออกมาถ้าฉันยิงที่อื่นมันจะไม่ทำอะไรเลย เมื่อดรีมฆ่าผู้ใหญ่เด็กวัยรุ่นที่อยู่ข้างๆก็งงเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่ถึงล้มลง สาวๆก็ไม่พลาดโอกาสนี้เช่นกันและเริ่มเดินเข้าไปไม่นานนักหมีก็สังเกตเห็นพวกเขาเมื่อพวกเขาทำอย่างนั้นดูเหมือนพวกเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่างและมุ่งความสนใจไปที่ผู้ที่ฆ่าญาติของพวกเขา ดอกจันคำรามดอกจัน หมีขาวและหมีสีน้ำตาลคำรามอย่างเดือดดาลและเริ่มวิ่งไปหาเด็กผู้หญิง ขณะที่พวกเขาวิ่งไอริสตัดสินใจจับหมีสีน้ำตาลขณะที่ลูน่าจับหมีขาว เมื่อไอริสเริ่มเข้าใกล้หมีสีน้ำตาลเธอสังเกตว่าพื้นเริ่มนิ่มแน่นอนว่าเมื่อเธอเริ่มเดินช้าลงด้วยความระแวดระวังพื้นดินก็ทรุดตัวลงและเธอก็คุกเข่าลงทันใดนั้นพื้นดินก็แข็งและขังเธอไว้ หมีสีน้ำตาลไม่เคยชะลอการเข้าใกล้ของมันและออกไปเพื่อฆ่าเหยื่อที่ติดกับดักของมันแต่ไอริสนั้นไม่ง่ายเลยที่จะฆ่าเธอยกมือขึ้นและเริ่มจุดไฟหมีเมื่อมันเข้ามาใกล้ หมีถูกไฟลุกไหม้อย่างไม่ทันตั้งตัวและไม่สามารถตอบสนองได้ก่อนที่ใบหน้าของมันจะซีดเซียว ดอกจัน อาร์ โอ โอ เอ เอ ดอกจัน หมีร้องด้วยความเจ็บปวดขณะที่มันตาบอดเหมือนหมีตัวสุดท้ายที่พวกเขาสู้กันมันถอยหลังออกไปและไอริสใช้โอกาสนี้ดึงตัวเองออกจากดินโดยที่ยังถือคบไฟอยู่ ในทางกลับกันลูน่ากำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับหมีของเธอ เมื่อพวกเขาได้ติดต่อกันครั้งแรกลูน่าก็เริ่มวางกับดักหมีด้วยเวทมนต์ธาตุดินของเธอและฝังเท้าของมันลงบนพื้นเธอทำสำเร็จจริงๆและเริ่มเข้าใกล้มันเพื่อจะตวัดหอกใส่มันปัญหาเดียวคือเธอประเมินความแข็งแกร่งของหมีต่ำไป หมีสามารถดึงกรงเล็บของมันออกมาจากใต้พื้นดินและตวัดเข้าที่ลูน่าสิ่งนี้น่าจะดีเมื่อเธอเว้นระยะห่างได้แต่หมีใช้ทักษะด้วยเวทมนต์ลมดาบลม ใบมีดลมพุ่งออกมาจากกรงเล็บของมันและเฉือนไปทั่วร่างของลูน่ามันไม่ใช่ใบมีดทื่อๆเลยแถมยังทิ้งรอยบาดลึกไว้ที่ท่อนแขนของเธอซึ่งเธอขว้างออกไปเพื่อสกัดกั้นไม่เพียงแค่นั้นพลังที่อยู่เบื้องหลังใบมีดยังยอดเยี่ยมอีกด้วยและเธอกระเด็นถอยหลังไปหลายเมตร โชคดีที่เธอไม่จำเป็นต้องตกลงไปเพราะมีคนคอยจับเธอไว้ ดอกจันตุ๊บดอกจันอากบลูน่าอุ๊ยให้ตายเถอะเธอโดนฉันไส้ในแน่ ความฝันดรีมพยายามทำตัวให้สบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ไม่มีอะไรมากที่คุณสามารถทำได้เพื่อจับลำตัวที่บินได้อย่างสง่างามลูน่าก็ประหลาดใจเช่นกันที่จับได้และคำรามด้วยความเจ็บปวดจากนั้นเธอก็มองหาว่าใครจับเธอ ฝันเอ็มแขนของฉันอัญญประกาศคู่ คุณหายดีแล้วใช่ไหมฉันแนะนำให้คุณเริ่มเลยฉันจะดูแลมีอย่างน้อยก็จนกว่าคุณจะกลับมาฝัน โอเคลูน่า ลูน่าพยักหน้าขณะที่ดรีมวางเธอลงข้างต้นไม้เธอเริ่มใช้มานาเพื่อรักษาตัวเองมีเลือดไหลออกมาจากแขนของเธอเป็นจำนวนมากและเธอจะวิงเวียนหากรอนานเกินไปดรีมก็เริ่มเดินไปหาหมีที่เพิ่งหลุดจากกับดักดิน มันค่อนข้างยากที่จะฆ่าสิ่งนี้ด้วยปืนของฉันกะโหลกจะเบี่ยงเบนพวกมันและพวกมันอาจไม่ทะลุกล้ามเนื้อของร่างกายด้วยซ้ำฉันเดาว่าฉันจะลองสู้ระยะประชิดดรีมฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งเพื่อการต่อสู้ที่นองเลือดและเปิดใช้งานชุดเกราะของเขาเขาดีดดาบแขนของเขาและพุ่งไปหาหมี ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการเผชิญหน้ากันหมีโจมตีด้วยการตวัดกรงเล็บขวาอีกครั้งซึ่งมีใบมีดลมหมุนอยู่มันเล็งไปที่คอของเขา โชคดีที่หมีไม่เร็วเกินไปดรีมสามารถหลบหลีกทั้งกรงเล็บและใบมีดที่พุ่งมาที่ศีรษะของเขาได้ด้วยการหลบอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็เข้าไปในช่องนั้นและเสียบใบมีดแขนซ้ายเข้าที่รักแร้ของหมี ใบมีดเข้าไปในบาดแผลได้สำเร็จและเลือดจำนวนมากก็พุ่งออกมาจากบาดแผลทันทีน่าเสียดายที่ดรีมไม่สามารถมีความสุขกับความสำเร็จของเขาได้ แม้ว่าหมีจะเจ็บปวดมากแต่มันก็ทำให้ความโกรธของมันพลุ่งพล่านแขนอีกข้างของหมียื่นออกมาจากด้านข้างขณะที่มันตะปบกรงเล็บตรงไปที่ไส้ของดรีมนี่เป็นตอนที่ดรีมเริ่มเสียใจกับการตัดสินใจของเขา เชี่ยฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หวังว่าชุดเกราะนี้จะยึดได้ดรีมพยายามบิดกายอธิษฐานต่อเทพชุดเกราะเพื่อหวังจะสกัดกั้นได้สำเร็จน่าเสียดายที่เขาประเมินพลังและความทนทานของกรงเล็บยาวเกือบฟุตต่ำไปมาก ดอกจันแตกดอกจันดอกจันปุ้ยดอกจัน กรงเล็บทะลุชุดเกราะสุดไฮเทคและเข้าไปในร่างของดรีมมันหักซี่โครงหลายซี่ในทันทีเมื่อมันเข้ามาข้างหน้าท้องของเขาและออกทางด้านหลังของเขาเลือดเริ่มไหลออกมาทันที หมีไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นแม้ว่าดรีมจะไม่ใช่คนที่จะทิ้งมันลง หมีตามมากัดไหล่ขวาของเขาฟันของหมีฉีกซื่อกรอบเหมือนเศษเหล็กและหักกระดูกทั้งหมดที่ไหล่และปลอกคอของมัน ขณะเดียวกันดรีมก็โต้กลับโดยใช้แขนซ้ายที่ว่างแทงหมีตรงคอ เมื่อเขาทำเช่นนั้นในที่สุดหมีก็ตื่นตระหนกจากบาดแผลร้ายแรงและโยนรินทิ้งไปเหมือนตุ๊กตาแร็กดอลใบมีดออกจากคอของหมีและเลือดพุ่งออกมาเหมือนน้ำพุ อย่างไรก็ตามความฝันไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีขึ้นเมื่อเขากระแทกพื้นกองเลือดก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วขณะที่บาดแผลมีเลือดไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ จบตอน นาฬิกา นาฬิกา